วันนี้มาร่วมงาน แล้วก็มาร่วมฟังเสวนาเรื่องของสุขภาพอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลนครธนนะครับที่ เชิญพวกเรามาพูดคุยเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่า ก็ครอบครัวเราก็มี ครบเจนกันหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น เจนที่แบบ50บวก40บวก แล้วก็มีแบบกำลังจะเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วก็ยังเป็นแบบ เด็กอยู่นะครับก็พูดคุยเรื่องสุขภาพต่างๆที่คนวัยอย่างพวกเรานะครับวัยหลายๆวัยที่จะต้องดูแล นะครับก็ จริงๆครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่พวกเรายังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่แบบต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มีคุณหมอที่โรงพยาบาลนครธนนะครับเขาเป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์เนี่ย ช่วยดูแลพวกเราอยู่แล้วเพราะคือ มีคนพลีชีพให้เราแล้ว
ค่ะ
มานั่งแบบศึกษาหาความรู้ให้พวกเราเพราะฉะนั้น บางทีเราใช้ชีวิตเนี่ยอย่าเดานะครับแล้วก็เราปรึกษาคนที่มีความรู้ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ปกติเวลาแชร์ทิปในเรื่องของการดูแลตัวเองสุขภาพอะค่ะอย่างไรกันบ้างคะแนะนำเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าดูแลสุขภาพก็ อย่างผมเนี่ยฮะวัยที่เป็นแบบวัย50บวกนะครับ ก็ คือถ้าได้ยินหรือว่าได้ ศึกษามาเนี่ยก็เป็นวัยที่ จะต้องดูแลตัวเองละ
ค่ะ
เป็นวัยที่10ปีที่จะต้องดูแลเพื่อที่จะเทิร์นขึ้น60ก็เป็นวัยที่แบบว่าต้องดูแลสุขภาพเรื่องการกินเรื่องการพักผ่อนเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้40กว่าๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของวัยที่แบบทำงานนะครับแต่พอเป็นวัย50เนี่ยก็เริ่มทำงานน้อยลงแล้วก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นครับ
ค่ะ อยากให้พี่มอสเชิญชวนให้คนได้มาที่งานนี้เลยค่ะหลังจากที่เราได้มีการฟังเสวนาจากคุณหมอเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ครอบครัวเรานะครับก็ มาเสวนาเนี่ยเป็นวันแรกนะครับ ใครที่สนใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพอยากจะมีความรู้อยากจะมาฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็มาที่ เซ็นทรัลพระราม 2นะครับก็จะมีทุกวันนะครับตั้งแต่ วันศุกร์ที่24นะครับแล้วก็24
4 วัน
25 26 27นะครับถึงวันที่27นะครับก็มาได้ทุกวัน4วันนะครับก็ยังไงก็ติดตามเพจโรงพยาบาลนครธนนะครับว่า รายชื่อที่จะมาร่วมงานเสวนาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูย้อนก็ดูในเพจโรงพยาบาลนครธนได้ครับ
พี่มดค่ะวันนี้เป็นการออกงานครอบครัวครั้งแรกเลย
อ่ะขออนุญาตอัปเดต
ครับ
ลูกสาวสวยเป็นโต
ครับผม
ออร่า
เป็นสาวแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่มอสจ๋าน้องสโหน
ก็ โหคนนี้ก็ไม่ได้คือ ออกครอบครัวตอนประมาณสักแบบ น้องสโหน่ประมาณสัก 7-8 ขวบเนาะ แล้วก็หายไปเลยเพราะว่าช่วงที่แบบช่วงเขาเป็นวัยรุ่นนะครับตอนนี้ก็13
อืมเด็กกว่านี้ ใช่
ปีแล้วก็ โหนานมากหายไปประมาณ5 ปีนะครับแล้วก็โผล่มาอีกทีก็ ตัวสูงเกือบเท่าพ่อแล้ว
ปกติจะเห็นฉายแววในเรื่องความเป็นซุปตา
สูงมาก
พูดตาอยู่นะ
ใน TikTok ของช่องพี่มอส
ครับก็สโหน่เนี่ยชอบเต้น
ค่ะ
ชอบร้องนะครับ ก็ถามประจำว่า พร้อมหรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อก็มีศักยภาพในการทำเพลง
ค่ะ
ในการ พาเข้าวงการอะไรเงี้ยครับแต่ว่าต้องถามตัวเขาว่าแบบ ว่าเขาพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยครับคือเห็นเขาชอบเต้นชอบร้องไงครับ
แล้วตอนนี้ FC เยอะมากๆด้วยพี่มอสเป็นไงคะตอนนี้
เออสโหนยังไงพร้อมไหมลูก
น้องลูกพร้อมไหม
พร้อมหรือยังคะคุณพ่อถามมาแล้ว
พร้อม
เดินตามรอยคุณพ่อ
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจเพิ่งอายุ13ครับก็ยัง
เด็กดี ค่ะ
อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้อาจจะแบบอาจจะต้องรออีก2 ปีเลย
แต่แววว่าการเป็นศิลปินซุปตาวันนี้มามากๆเน้นคุณพ่อคุณแม่พร้อมดันน้องเลยไหมคะ
ถ้าเขาแบบ เอ่ยปากเนี่ย
ค่ะ
ผมพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าเราไปพุชมากเขาว่า คือวัยเนี้ยเป็นวัยที่แบบหงุดหงิดง่ายรำคาญง่ายอีอะที่จ้าตลอดเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราบางทีเรายุ่งมากเดี๋ยวเขาจะแบบอะไรอะแบบ พ่อมายุ่งทำไมอะไรเงี้ยมันจะมีอารมณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากให้เราเต้น TikTok ก็เราก็พร้อมอยู่แล้วก็เต้นบางทีท่ายาก ท่าเจนนงเจนนี่โอ้โห เดี๋ยวนี้ท่าแบบยากๆหมดเลยครับพ่อก็จะเป็นยุค 90 จะท่าแบบว่า basic เขาก็จะเป็นท่าแบบว่าเกาหลีตลอดเนี่ยผมก็จะพยายามเพราะมันเป็นช่วงเวลาเดียวที่จะได้อยู่กับเขา
อย่างคอนเทนต์ในเรื่องที่มีภาพที่ออกมาก็คือซ้อมก่อนถ่ายหรือว่ากดแอคแล้วโพสเลยค่ะ
ต้องซ้อมครับ
ค่ะ
นั่นขนาดซ้อมนะยังแบบ มีคอมเมนต์ว่าแบบ คุณพ่อซ้อมก่อนไหม แต่ว่าอันนี้ไปแล้วแบบบางทีแบบถ่าย2 ครั้งก็บอกว่าผิดนิดหน่อยก็บอกเอาละใช่ไหม คุณพ่อเต้นเก่งไหม
นะ สวรรค์ผ่านไหมคุณพ่อเออน้องสนุกผ่านไหมคุณพ่อ
สโหน่ผ่านไหม
ผ่านรถเต้นผ่านไหมครับ
พ่อเต้นได้ไหมใช้ได้ไหม
เต้นได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ป้าเจนนี่
เต้นนี้ได้ไหม
น้องสนุกอยากเป็นศิลปินไปตามคุณพ่อไหมคะลูก
เต้นด้วยไหมครับ
ดูก่อน
คิดนานคิดนาน ยังไม่แน่ใจครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นวัยเด็กอยู่
หรือพอเห็นสวยขนาดนี้แววแบบความเป็นนางเอกหรือซุปตาด้านอื่นๆอย่างเงี้ยมีไหมมอส
ที่เห็นก็คือเขาชอบร้องเพลงนะครับตอนนี้ก็ให้เรียนร้องเพลง
การแสดง
ตามที่เขาอยากเรียนเลยครับแล้วก็เรียนเต้นเขาก็ชอบครับไม่เคยบ่นว่าแบบ ไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะชอบสองอย่างนี้
แล้วน้องสวรรค์
สวัสดีลูกสวัสดีไงลูก
สวรรค์
หนูจะเป็นซุปตาร์เหมือนพ่อไหมค
สวรรค์ชอบอะไร
เอ
ะ
อ
อยากเป็นนักร้องเหมือนพ่อไหมลูก
อยากเป็นไหมครับ
ลูกสาวสองคนนี้เขาจะมีแววไปทางคุณพ่อไหมคะหรือยังไงบ้าง
มีคะแนนนะ
สวรรค์ไปนะ
สวรรค์มีแววไหม
ด้านไหนลูกด้านไหน
มีแววด้านไหนคะ
พูดได้ลูกพูดเลยค่ะ
สวรรค์ หวันคิดว่าตัวเองมีแววด้านไหน ชอบอะไรมั่ง
ชอบอะไรไหมครับ
นอกจากเรียนหนังสือเนี่ยชอบอะไรมั่ง
ศิลปะร้องเพลง
วาดรูปวาดรูปศิลปินเป็นศิลปิน
วาดรูปวาดรูปอ๋อ
วาดรูป
พี่เกมครับกับลูกทั้งสองยังไงบ้างครับทั้งสวรรค์และ
ก็เขาก็ต่างกัน
ครับ
ค่ะคนนั้นเขาก็จะไปทางเต้นร้องเพลง K-pop นี่คือชอบมาก คนนี้ก็คือไม่ร้องเพลงแล้วไม่ทำอะไรตรงนั้นเลย เขาจะชอบแนววาดรูปมากกว่า
พรสวรรค์คนละแบบ
ก็ คนละแบบคนละแบบค่ะ
คนละแบบ
ทั้งสามคนนี้ใครดูแลยากสุดครับพี่เกมลูกทั้งสาม
คุณต้อง หรือพี่
คนโตคนกลางคนเล็ก
น่าจะเป็นคนโตเนาะชี้
อ๋อคนนี้ยก
คนโต
แล้วหันไปชี้
คนโตส่วนมากดื้อเรื่องอะไรคะพี่เกม
ฮะ
คนโตเรื่องอะไร
ดื้อเรื่องอะไรคะ
ที่คุณแม่ต้องพูดเลยเรื่องอะไรครับ คนโตดื้อเรื่องอะไรอ่า
พี่มอสเหรอ เขาก็เป็นตัวของเขาแหละเป็นแบบพลังงานเยอะ hyper แล้วก็เป็นคนเร็ว เป็นคนเร็วทีนี้เพราะลูกๆบางทีก็แบบว่า คือเขาก็อยู่ในอารมณ์ที่เขามีอะไรทำของเขาอันนี้ก็แบบว่าจะอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เขาเร็วไงก็เลยก็จะแบบว่าต้องให้ปรับนิดนึงเนาะใช่ไหม
ขับรถทีไรอ้วกทุกที
ใช่ไหม ขับรถเป็นไงคะบอกขับรถพ่อขับรถเป็นไงไม่ดีเลยเป็นยังไงลูก
ไม่ดีเลย มันเร็วเกินไปแล้วก็มันก็
ขับรถที่ไรคนนี้คือแบบว่าแอบจะอ้วกทุกที
เกมก็คือคนกลางเคลียร์ให้ทั้งสองฝ่าย
ค่ะคอยให้เข้าใจกัน
ค่ะเอาไว้เราพี่มอสดีกว่าล่าสุด
ค่ะ
ครับ
ไข่เจียว
ไข่เจียวครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่มอสขามันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
คือวันนั้นเนี่ยก็ไปเล่นสงกรานต์ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สงกรานต์ที่กาญจนบุรีครับแล้ว มันก็เลิกประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยครับผมก็ขับรถกลับบ้านกลับกรุงเทพ แต่มันเกิดหิวขึ้นมาแล้วแบบว่าเอ๊ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่มีเลยก็เจอร้านข้าวต้มผมก็เลยแวะซื้อ ให้ลูกน้องเนี่ยไปซื้อข้าวไข่เจียวแบบกะว่ากินบนรถ แล้วก็รออยู่เขาก็แบบยื่นมาข้าวไข่เจียวผมก็แบบหิวมากก็กินปุ๊บ มันเป็นไข่เจียวที่แบบ บอกไม่ถูกมันอร่อยมากเลยอ่ะมันคือการเจียวการใช้ ความร้อน คืออร่อยอ่ะ คือผมเนี่ยเวลาไปกินร้านอาหารเนี่ยผมจะสั่งไข่เจียวก่อน ถ้าร้านไหนทำไข่เจียวอร่อย บอกได้เลยว่า อาหารทุกอย่างเนี่ยอร่อยเพราะว่าไข่เจียวเนี่ย มันเป็นการทำง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโคตรยาก ผมทำเนี่ยยังไม่ได้แบบไม่เคยไข่เจียวไม่เคยอร่อยอ่ะเพราะมันต้องใช้น้ำมันมันต้องใช้ความร้อนมันแบบยาก แล้วพี่เขาทำไข่เจียวแบบผมเลยต้องเดินลงไปแบบ ไปขอไปเห็นหน้าหน่อยว่า
ทุกคนในร้านตกใจไหมครับพอพี่มอสเดินลงไปจาก
ตกใจคือแม่ค้าแบบ
เห็นมีการถามด้วยว่าใช่พี่มอสตัวจริงหรือเปล่า
แม่ค้าถามบอกอ้าวคนนี้เองเหรอที่มาซื้อไข่เจียวอะไรเงี้ย คือผมก็อยากลงมาดูหน้าแบบแม่ค้าหน่อยบอกเฮ้ยเจียวไข่อร่อยมากแล้วก็ถามเขาบอกว่า ถามเคล็ดลับอ่ะพี่เจียวยังไงตีไข่แรงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้ความร้อนเท่าไหร่แบบ แต่กลับมาบ้านทำก็ไม่เหมือน <laughs> ทำไมมันยาก
พี่มอสรู้ไหมพอคลิปนั้นมันลงออกไปอะคนก็ไปเม้นในช่องทางต่อๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไปกินจริงไปกินมาแล้วตามพี่มอสไปอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มอสมีคนตามไปที่
มาก ใช่ร้าน
ตามไปอะไรอย่าง
นี
ร้านเยอะมาก
เงี้ยค่ะ
อร่อยจริงๆเขาคือผมอะ
่
โชคร้ายที่ผมได้กินแค่ไข่เจียวเพราะว่ามันเป็นทางผ่านแล้วผมกำลังจะ ขับกลับกรุงเทพเนี่ยก็แบบแวะซื้อข้าวไข่เจียวพอแบบง่ายๆแล้วกิน กะว่าจะกินคำสองคำอ่ะ คือข้าวต้มร้านข้าวต้มข้างทางอ่ะก็ไม่ได้จะมาแบบ มันตีหนึ่งแล้วแบบ ไม่รู้คนทำง่วงเปล่า แล้วแบบอ่ะเดี๋ยวกินสองคำให้มันรองท้องแล้วก็ขับรถต่ออะไรเงี้ย เฮ้ยมันไม่ได้สองคำไงพอกัดคำแรกปุ๊บ ตายแล้วกูหมดจานแน่ คือไม่อยากกินดึกแล้วแบบไม่อยากกินหมดด้วยก็คือกล่าวว่ากินข้างทางแล้วก็ คงไม่อร่อยอ่ะแล้วก็สองคำก็พอเอาแบบรองท้องเหมือนเข้าเซเว่นแล้วก็กินไข่ต้มใบเดียวอะไรเงี้ย โหกินจนหมดแล้วต้องเดินลงไปอีก
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นเหมือนเห็นพี่มอสพอเริ่มทำคอนเทนต์กินในช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลายคนก็ไปตามร้านที่พี่มอสไปกินพี่รู้สึกไงบ้าง่คะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
โอ้ก็
เส้นไข่เจียวตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลยค่ะพี่มอส
ชวนแม่ค้า
อ๋อเหรอ
เลย
โหก็ดี
ชวนแม่ค้าให้แบบร้านเขาขายดีอะไร
เหรอ
เปิดประวัติร้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยพี่มอส
ก็ จริงๆแล้วมอสกินซ่าเนี่ยผมทำมาประมาณเกือบ20 กว่าปีแล้วนะเคยทำรายการมอสกินซ่ามาตั้งนานแล้วแล้วพอมันหมดไปแบบเกี่ยวกับพวกรายการโทรทัศน์มันเป็น YouTube อะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ทำตอนนี้ครึ่งมาแบบฟื้นคืนชีพ
ทำในต่อ
แล้วก็ไปชิม รวมทีมแล้วก็ไปชิมต่างๆอย่างเงี้ย
เรื่องร้านเอง
เรื่องร้านเองครับเพราะว่า อย่างหนึ่งมันเป็นความน่าเชื่อถือที่เวลาคนตามพี่มอสไปกินเนี่ยโหพี่มอส พี่แนะนำร้านนี้ไม่อร่อยเลยว่ะอะไรเงี้ยมันไม่ได้แล้วบางคนก็แบบ หลายๆคนที่แบบติดต่อมาพี่มอสไปร้านนี้ร้านนั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า บางทีปฏิเสธนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมก็อยากจะรักษาคุณภาพในการที่คนตามแล้วแบบไม่อยากให้เขาบอกว่า โอ้พี่มอสแนะนำร้านแบบ ไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยคือตังค์ก็อยากได้นะที่แบบอยากไปรีวิวอย่างเงี้ยแต่แบบเขาบอกว่า โอ้พี่มอสเลือกร้านหน่อยอย่างเงี้ยมันไม่อยากให้มันมีประเภทนี้มาอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าต้องอร่อยจริงถึงต้องไป
ก็ต้องอร่อยจริงครับแต่ว่า อย่างมีร้านแบบก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่แบบรู้จักกันมานานแล้วผมก็ไปรีวิวอย่างเงี้ย คนดูมันเกือบ400,000เงี้ย ก็โทรมาด่าผมว่า มอส เฮียเนี่ยปิดร้าน2 วันเพราะ เมียเฮียไม่สบายรับคนไม่ มือเป็นแบบมือหงิกเลยอะไรเงี้ยแบบว่าบางทีก็ต้องแบบดูด้วยเพราะว่า บางร้านเขาก็บอกว่า บางทีไปรีวิวเขาบอกว่ามอสเฮียรับไม่ไหวนะเฮียมีสองมืออะไรเงี้ยแบบก็ไม่ไหวบางทีอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากโชว์ว่าร้านนี้อร่อยจริงครับ
คิดเกี่ยวกับกระแสตอนนี้ที่คนตามหากินไข่เจียว แทบจะทุกคนเลยค่ะพี่มอสครับ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยตอนนี้จะเหรอ
ใช่ค่ะในโซเชียลเต็มเลย
พี่มอสได้เข้าไปอ่าน
อ๋อ
เออ
feedback อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เข้าไปอ่าน feedback ครับแล้วก็ดีใจแบบที่แบบว่าคนตามแล้วก็ เจอร้านที่แบบ คือไข่เจียวหลายๆหลายๆที่เนี่ยผมไปกินมาหมดแล้ว มีแบบบางกรอบหนานุ่มอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องไข่เจียวกับร้านอาหารมากเพราะว่าถ้าร้านไหนไข่เจียวไม่อร่อยเนี่ย ผมก็จะการันตีว่าร้านเนี้ย
จบ
อาหารไม่อร่อยเพราะว่า
เฉพาะไข่เจียวเลย
เอาเหรอ
โฟกัสที่ไข่เจียวเลย
ไม่อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับผมไม่รู้แต่ว่าไข่เจียวมันเป็นอะไรที่มันก็ง่ายอ่ะมันก็ทำง่ายๆแต่ว่าต้องให้อร่อย
ค่ะ
มันก็ต้องมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝากช่องหน่อยค่ะพี่มอสค่ะฝากช่องหน่อย
อ๋อครับผมก็ติดตามช่องมอสกินซ่านะครับ MOSKINZA นะครับแล้วก็ติดตามได้ทาง TikTok YouTube นะครับFacebook ครับผม
คอนเทนต์กับน้องสโหน่นะคะช่องทางไหนบ้างครับพี่มอส
กับน้องสโหน่ก็เป็น TikTok มอสปฏิภาณครับ ก็เป็นเต้นใช่ไหมลูกเต้นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เต้นแล้วเพราะว่าเริ่มวัยรุ่น
เอาบอกพ่อ
มีโอกาสเชิญน้องมาทำคอนเทนต์กินได้ไหมคะ
เออ
ว่าพวกเราอยากไป
ทั้งสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานกับคุณพ่อไหม
จริงๆจริงๆคนนี้ชอบกินนะ
คนนี้ชอบกินคนนี้
แต่ว่าก็จะชอบกินอาหาร อะไรจ๊ะ เป็นคนชอบกินเป็นคนสายกินเหมือนกัน
เกาหลี
แต่คนนี้
อันนี้จะแนวเกาหลี
จังหวัดอะไรลูกชอบกินอะไรครับ
ไม่ชอบกินอะไรสักอย่างชอบกินไหม ชอบกินอะไรคะ
อันนี้AR ก็รามยอน สายเกาใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ภาพนี้ ภาพนี้ก็อยู่เติม
เราก็